สวัสดีครับอยู่กันในเกม Monster Hunter Wilds ดีครับก็มาแนะนำชุดกันในชุดที่ สอง ที่เราควรจะต้องเปลี่ยนนะหรือว่าอาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้ถ้าใครแบบว่ามีเพื่อนเล่นครบ สี่ คนหรือหาตี้นอกก็จะลุยในเรื่องได้สบายนะแต่ถ้าใครเล่นแบบโซโล่หรือเล่น สอง คนก็อาจจะต้องเปลี่ยนกันเล็กน้อยนะซึ่งหลังจากที่เราแนะนำไปในชุดที่แล้วนะครับก็สามารถเล่นยิงยาวได้จนถึงประมาณลาทารอสก็น่าจะได้วัตถุดิบเอามาเปลี่ยนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่ชุด
Yep.
end game ของ Low Rank นะแต่เป็นชุดที่ให้เราเนี่ยเอาไปตีตัว Arkveld ได้ง่ายมากขึ้นครับ ก็มาเริ่มกันที่อาวุธกันก่อนนะครับ
Anything catch your eye?
อันนี้ก็จะเป็นดาบที่ใช้ชิ้นส่วนของลาทารอสเนี่ยที่ตีไปก็เป็นระดับ
You are.
rare สี่ ก่อนหน้านี้แนะนำไปเป็น rare สาม อันนี้ก็ขึ้นขั้นมาเป็น rare สี่ ข้อดีของอาวุธนี้ฮะมันจะมี Master Touch นะครับ ก็จะช่วยให้ความคมเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ถูกลดลงเวลาตีนะกับดาบใหญ่อันนี้เป็นดาบธาตุนะครับ ก็มี Critical Element นะฮะทำให้อาวุธธาตุเนี่ยเมื่อติด cri ก็จะแรงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มี cri อยู่แล้ว สิบห้า เปอร์ ผมก็ใช้นี่แหละไปตี Arkveld นะ เพื่อจะเอาชิ้นส่วน Arkveld เนี่ยแหละมาทำดาบใหม่นะ
Catch your eye?
ส่วนชุดนะครับก็ลาทารอสเลย เรียกได้ว่าใช้กันยาวเลยครับ โดยเฉพาะมือกับเท้าครับ เพราะว่า skill ของมันค่อนข้างดีนะ ในภาคนี้เรียกได้ว่าโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับสำหรับชุด อ่ะ skill ฮะก็จะเป็น weakness exploit นะครับ ความสามารถของ skill นี้ก็คือเมื่อเราโจมตีที่ weak point ฮะจุดอ่อนหรือว่า wound เนี่ยจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในเซตของลาทารอสจริงๆมี สาม เลยนะครับ มี สาม ส่วนที่มี skill นี้แปะอยู่นะก็คือส่วนหัวอีกหนึ่งส่วน ถ้าใครแบบไม่รู้จะใส่หัวอะไรอยากเปลี่ยนก็หัวก็เป็นตัวเลือกที่ดี หรือว่าใส่สี่เอา Scorcher ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับอ่ะมาลองดูรายละเอียด skill นะฮะ ถ้าเราใส่ สอง ก็คือเราจะได้ critical สิบเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อตี weak point นะ และก็ extra ห้าเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อตีที่ wound แต่ถ้าใส่ สาม นะครับก็จะเป็น สิบห้า กับ สิบเปอร์และดาบเรามันติด cri อยู่แล้ว แล้วมี critical element อยู่แล้ว ก็น่าจะช่วยให้ damage รุนแรงมากขึ้นนะครับ เข้าไป combo คู่กับดาบได้เลย ส่วนเซตสี่คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวไปลองดูกันฮะ ก็ถ้าใครอยากใส่เซตสี่ก็เสื้อฮะเป็นทางเลือกสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวส่วนเอวหรือส่วนกางเกงเนี่ยเราจะไปใส่ชิ้นอื่น มันจะดีกว่าเยอะ ซึ่งส่วนเอวเลยครับก็แนะนำเป็นซูนะครับ skill ค่อนข้างดีตรงที่ว่ามี Maximum Might ฮะอ่ะมาลองดูกันครับ Maximum Might ทำอะไรได้ก็คือเมื่อ Stamina มันเต็มนะครับ เราจะได้ Critical เหมือนกันนะ สิบเปอร์เซ็นต์เรียกว่าเซตนี้ก็จะเป็นสาย cri ไปเลยฮะ คือ Element ไปเลย โอเคฮะ มาลองดูเซตสี่นะฮะ เซตสี่ Scorcher เราโจมตีก็คือจะได้ damage เพิ่มเติมนะครับ เป็นไฟ นี่ไง เป็นไฟครับ บวกมา สามสิบ นะครับ อันนี้คือเซตสี่ เป็นโอกาสนะ ไม่ใช่ว่าทุกดอกที่จะขึ้นมาเป็น damage เพิ่มเติมนะครับ แต่ก็บางทีก็ลดหย่อนลงไปตามตำแหน่งที่เราตีกับศัตรูด้วยฮะ ถ้าศัตรูมีกันธาตุก็น่าจะลดหย่อนไป แต่ถ้าตีหุ่นตรงนี้ผมลอง test แล้วก็คือประมาณ สามสิบ นะครับ ส่วนอันนี้เซตสองครับ เดี๋ยวถอดหัวทิ้งไปก็จะดูแค่ Off Scorcher ครับที่มันจะบวกขึ้นมาฮะสองกับสี่ใส่แล้วคุ้มไม่คุ้มเพราะว่าเสื้อมันก็ไม่ค่อยบวกอะไรที่พิเศษอะไรมากมายนะครับ ประมาณ สิบสอง ครับ ก็ขึ้นมาครึ่งหนึ่งอะครึ่งกว่าๆจาก สิบสอง เป็น สามสิบ ครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับว่าใส่ไม่ใส่ดี เพราะมันจะมี plate ใช่ไหม Rathalos plate ที่อาจจะไม่ drop ดีครับ เป็นของ rare ก็อาจจะไม่ได้สร้างก็ใส่ชิ้นอื่นๆไปแทนก็ได้ครับ ส่วนหินนะฮะผมเรียกได้ว่าตามสภาพดีกว่านะเพราะว่าผมก็ไม่มีหินโฟกัสเหมือนกัน ถ้าแนะนำก็เป็นหินโฟกัสครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยชาร์จได้เร็วนะครับสำหรับดาบใหญ่ แต่ผมไม่มีฮะ ผมไม่มีผมก็เลยไปกันที่ Critical Element ไปเลย พอดีมีพอดีก็ไปขั้นสองนะครับ ส่วนความคมไม่มีปัญหา Master Touch ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็หินชุดนะครับถ้าตามที่แนะนำก็คือจะเป็น Constitution นะ แต่ผมไม่มีเหมือนกัน เรียกได้ว่าหินในช่วงต้นเกมก็ตามสภาพไปก่อนนะ เพราะว่าหินที่เป็น skill ที่เราต้องการเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยมี มีอะไรก็ใส่ๆไปก่อนนะผมก็เลือกเป็นพวก stun resist พวกเพิ่ม defense พวก ดี วาย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยได้นะครับ ส่วน pendant ก็อันเก่าเลยครับ เพิ่ม Constitution หนึ่งเนี่ย เอามาช่วยลด stamina เมื่อบล็อกเมื่อหลบกิ้งหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ย
Subar.
นี่คือชุดไปตี Arkveld เลยครับ น่าจะช่วยได้พอสมควร ซึ่งพอเราล่า Arkveld ได้ปุ๊บ เราจะมาทำชุดกันใหม่นะครับ ก็จะเป็นอาวุธกับชุดเพิ่มเติมอีก สอง ส่วน ที่จะเป็นชุดขั้นสุดของ Low Rank นะฮะ
Anything catch your eye?
หลังจากเราจบ Arkveld ได้แล้วนี่ครับ ก็จะมีอาวุธปลดมาใหม่นี่ไง เรียกได้ว่าของสุดยอดของ Low Rank นะฮะ มีโฟกัสถึงสองเลย ส่วนชุดครับก็ปลดมาใหม่เช่นกันเลยครับ แต่เดี๋ยวเราทำแค่สองนะ ก็คือส่วนหัวกับส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับ ตอนผมไปตี Arkveld ผมก็ใส่แค่สามส่วนฮะ ซูวูนหนึ่ง สองลาทารอสครับที่เหลือก็อะไรก็ได้ฮะ หัวกับตัวตอนนั้นยังไม่มีนะฮะ สำหรับลาทารอสก็เลยเอานูด้าไปตีแทนก็จบได้อยู่นะครับ แต่ถ้าใส่สี่ลาทารอสก็อาจจะดีกว่านี้หน่อยนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวกับตัวนะครับ สภาพออกมาก็จะหล่อเท่ประมาณนี้นะฮะ จริงๆ อยากไปตี Arkveld กับโซเชียใหม่ให้ดูกันนะครับ แต่ใน Optional มันไม่มี ผมเล่นเลยมานิดหน่อยแล้วนะครับ มันย้อนกลับไปไม่ได้ก็ได้แต่ footage ตอนลงครั้งแรกครับ ไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่ เพราะว่าเล่น งูวัวปลามากเลย
What are we making today?
อ่ะ มาดูของใหม่กันดีกว่าฮะ ก็คือเราตี Arkveld จบไปแล้วเนาะก็จะได้ดาบมานะครับ ดาบตรงนี้ก็ได้โฟกัสมาสองครับ ทำให้เราเนี่ยชาร์จได้เร็วมากขึ้นฮะ แล้วก็เป็นระดับ Rarity สี่ เป็นของสุดยอดของ Low Rank แล้วนะฮะสำหรับดาบใหญ่ มาเราดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนี่ครับ ก็จะชาร์จเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งถ้าคุณมีหินเนี่ยยัดใส่รูของหิน skill อาวุธเนี่ยก็จะเป็น สาม จะเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีหินโฟกัสเนี่ยจะสุดยอดมาก แต่ผมไม่มี ต่อไปครับชุดนะครับก็ใส่เพิ่ม
Anything catch your eye?
สอง ชิ้นนะฮะจากหัวกับตัวของลาทารอสเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นเนี่ยครับของ Arkveld ข้อดีของชุดนี้ก็คือจะมี skill Flayer ฮะสำหรับ skill นี้เป็น skill ใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาในเกม Monster Hunter Wilds นะครับก็จะมีที่แขนอีกหนึ่ง skill นะครับแต่เราใส่ สองพอเอาแค่ offset ของมัน offset ของมันก็ช่วยให้เราไม่ต้องกินยานะครับอ่ะมาลองดูรายละเอียดกันหน่อยเซตสองครับเราจะได้เปิด skill Decimator นะครับตรงนี้เนี่ยจะได้ เอช พี หรือได้การ heal ขึ้นมาครับเมื่อเราทำลายบาดแผลของ monster นะครับซึ่งมันจะไป combo กับตัว Flayer ฮะที่เป็น skill ใหม่ก็คือ skill ใหม่ครับมันสามารถช่วยให้เราเนี่ยตี monster ทำบาดแผลได้ง่ายมากขึ้นเล็กน้อยนะครับกับมันจะบวก damage ให้ด้วยฮะถ้าอาวุธตรงนั้นเนี่ยไม่มีธาตุโดยรวมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หวังตรงนี้เราอาจจะหวังในเรื่องของ Decimator มากกว่าก็คือเมื่อเราทำลายบาดแผลเราได้เลือดขึ้นมาไม่ต้องเสียเวลามานั่งฮิวนะครับแล้วก็ดาบใหญ่เนี่ยมันตัวที่สร้างแผลได้ง่ายอยู่ละมันก็จะไม่ต้องกินยาเยอะเอาตัวรอดได้ง่ายนะครับก็ไป combo เข้าคู่กับแขนกระเท้าลาทารอสได้เลยนะครับตรงนี้ก็มาช่วยในเรื่องของ critical เมื่อตีที่จุดอ่อนหรือบาดแผลส่วนเอลก็เหมือนเดิมนะครับเป็นของซูวูเราต้องการ maximum ไหมเหมือนเดิมนะครับเอามาช่วยในเรื่องของ critical จะได้หักลบกันตีก็จะได้มีโอกาสติด cri บ้างเพราะว่าดาบ Arkveld ฮะมีข้อดีก็คือได้ชาร์จเร็วจากโฟกัสมาสองครับแต่ก็มีข้อเสียคือติดลบ critical สิบเปอร์เซ็นต์ skill โดยรวมของเซตนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้หินอาวุธผมใส่เป็น handicraft ไปนะครับเนื่องจากว่าคมมันแบบค่อนข้างที่จะลดเร็วมากนะครับถ้าเทียบกับลาทารอสก็เลยใส่ handicraft เข้าไปเพิ่มความคมขึ้นมานิดหนึ่งกับมีเม็ดเดียวนะฮะเหลือก็เลยใส่ Attack Boost เพิ่มความแรงเข้าไปเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับส่วนหินในชุดเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะใส่ stun resist จริงๆถ้ามี Constitution ก็ใส่ไปดีกว่ามันจะได้ลด stamina การหลบการบล็อกนะครับเอาตัวรอดได้ง่ายและ stamina เต็ม maximum ไหมเนี่ยก็จะบวก critical ให้ คุณเอง
I heard from the others.
อ่ะวันนี้ฮะเดี๋ยวไปด่านอีเวนต์และกันด่านกิจกรรมนะครับก็จะเป็นตัวเอียนคุคุนะครับตัวนี้เป็น high rank นะก็ เอช อาร์ เก้า ขึ้นไปนะครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะกันธาตุมังกรนะเท่ากับว่าธาตุมังกรถ้าเอาไปตีเนี่ยมันจะตีเบาลงนะครับมันจะมีบอกอยู่ในหน้าไหนนะหน้านี้นะฮะนี่ครับถ้าเอาไปตีมังกรก็คือตีได้แค่คอที่เหลือก็คือแบบตีเบาอ่ะตีได้อ่ะแต่มันเบานะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมกลับไปที่ดาบลาทารอสก่อนแล้วนะฮะเอาธาตุไฟไปตีก็ได้ฮะถ้าเราไม่ได้มีธาตุน้ำไม่ได้มีธาตุ thunder อะไรที่เขาแนะนำนะครับเราเอาไฟไปตีแล้วกัน ระดับดาบมันอยู่ใน rank เดียวกันฮะก็คือ rank สี่ก็แทนๆกันได้ฮะอาจจะลด damage รอ damage มันหน่อยนะคือได้ critical ได้ damage ธาตุขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันนะ มันจะเป็นด่านอีเวนต์นะครับก็ไปกันที่ event quest มีสองตัววันนี้ก็เดี๋ยวตีกันสองตัวเลยมีไก่กับคุกคูและคุกคูนี่โอ้โหอย่างเยอะฮะใน map นะครับแนะนำเอากระสุนขี้ไปด้วยนะฮะก็เท่าที่ดูครับไม่สามารถตัดอะไรได้นะครับจุดอ่อนมีแค่ปากครับกับหัวนี่ก็เบรกได้แค่นั้นเอง ไปครับลองดูฮะจริงๆผมทำชุดที่ขั้นสูงกว่านี้ได้แล้วนะฮะกับอาวุธที่ขั้นสูงกว่านี้ละแต่ถ้าใครเพิ่งมาเล่นครับอยากลองดูเซตนี้ฮะก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า work ไม่ work โอเคครับเดินมาถึงแล้วฮะเขาอยู่กันเป็นคู่เลยนะครับก็เดี๋ยวเอา
Try dispersing the pack by firing a large dung pod.
กระสุนขี้ฮะ ยิงให้มันออกไปตัวหนึ่งฮะอาจจะเอาเป็นกระสุนเล็กก็ได้กระสุนใหญ่มันเปลืองเนาะเรายิงเจาะจงแค่ตัวเดียวนะครับกับดาบใหญ่ฮะมันค่อนข้างถูกขัดจังหวะบ่อยนะผมเอาผ้าคลุม Rocksteady มานะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ถูกขัดจังหวะนะเวลาจะชาร์จเวลาจะตีครับมันช่วยได้เยอะ อ่ะเดี๋ยวไปยิงตัวที่ไม่เกี่ยวข้องก่อนนะเอาตัวที่ไม่ mark เลยกันดูง่ายดีเดี๋ยวเวลามันบินหนีก็จะได้ตามตัวถูก โอเคครับตัวนั้นยังไม่เห็นนะเดี๋ยวเราเข้าไป sneak attack มันได้ damage ค่อนข้างเยอะ จัดไปครับ สองร้อยเจ็ดจุดแปด ครับโห เดี๋ยววันนี้เล่นแบบไม่ skip เยอะนะฮะเอาจังหวะ skip มาฟาดดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันชอบหมุนนะชอบหมุนชอบพุ่งอ่ะน่ารำคาญเนี่ยเอาผ้าคลุมใส่เลยฮะช่วยให้ตีตัวนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย อันนี้ชาร์จสองนะครับเดี๋ยวไปชาร์จสามฮะ two charge slash ครับ ไป ไม่ถึงไงแล้ว ขนาดใส่ผ้าคลุมแล้วจะได้เล่นได้ง่ายมันยังดีอ่ะไปใหม่ฮะ two charge slash ครับ อืม เออโอเคฮะ อาจจะปล่อยช้าไปหน่อยครับปล่อยช้าแล้ว damage มันลดนะฮะต้องปล่อยช่วงจังหวะแบบติดแดงๆพอดีฮะ damage จะเต็มๆครับแต่มันหนีไปนู่นอีกแล้ว โอเคครับกลับไหมวิ่งกลับไหมวิ่งกลับไหมไม่กลับพ่นไฟนะฮะอ่ะวิ่งไปหาฟาดไปโอ้โหฟาดธรรมดายังไม่โดน อ่ะเข้าไปฮะกระแทกครับข้ามไปหนึ่งอันนี้สองนะปล่อยไปเลยนะฮะแล้วก็สาม two charge slash ครับปึ๊บ นึบ ปึ๊บอืมโอเคฮะโดนเต็มๆอยู่เอาใหม่ครับกระแทกใหม่ฮะไปสองนะครับแล้วก็สาม two charge slash ฮะไม่ทันแล้ว ตัวนี้ค่อนข้างน่ารำคาญฮะวิ่งไปวิ่งมาใครเคยเล่นตั้งแต่ภาคแรกนี่คือโอ้โหปั่นป่วน <laughs> ปั่นเกินอ้าวหมดแล้วฮะผ้าคลุมนะครับใช้ยังไม่คุ้มเลยอ่ะถอดก่อนฮะเอา cooldown นะครับจะได้มีโอกาสใส่ได้ต่อโอ้โหแล้วบุดอีกอะดันอีกอะมันปั่นอย่างเงี้ยแหละฮะ โอเคครับน้องมาฮิวให้ฮะเดี๋ยวเราจะเข้าโอ้ <laughs> ไม่หยุดเลย หนึ่ง สองโอ้โหดันมาแล้วยังไม่ทันเข้าสาม two charge slash เลยโอเค กินยาก่อนฮะกินยาก่อน มาตรงนี้พอดีครับได้โอ้ฟาดไปโดนอีก หนึ่ง สองโอเคฮะ two charge มาไหมเนี่ยกระแทกชนก่อนเอ้าไม่ตี <laughs> อ่ะสามครับ โดนทีเดียวเองฮะเอาแฟดดีกว่าน้องวางให้ฮะแฟดครับ skip มาแล้วฮะแล้วเดี๋ยวไปสอง สองเต็มๆโอ้โหหาง แต่ตรงนี้หน้าเปิดแล้วนะครับ หน้าแตกแล้วหน้าแตกแล้วหน้าแตกแล้วครับปิดแผลฮะได้เลือดขึ้นมาหน่อยแล้วเข้าสู่ True Charge Slash ครับไปตึ๊บและอีกทีหนึ่งฮะเห็นแผลอยู่ที่ปีกอยู่นะครับเดี๋ยวปีกปีกเปิดไม่ได้ฮะจะเอาเลือดสักหน่อย <laughs> ไม่ถึงถอยมาก่อนครับเปิดออฟเซตฮะเคาน์เตอร์โอเคน้องไม่ตีนะฮะ หมุนหางเงี้ยหมุนหางเคาน์เตอร์เลยไหมเอ้าหมุนทีเดียวอีก เกมนี้มันเอาแน่เอานอนกับบอลไม่ได้เลยฮะยิ่งตีช้าๆอยู่อ่ะพุ่งครับเราโดดหลบกันฮะ โอเคเลือดครึ่งหลอดครับเดี๋ยวฮิวสักนิดหนึ่งก็ได้ฮะฮิวก่อนฮิวก่อน อ่ะไม่ฮิวอ่ะกดไม่ติดเหรอโอเคฮะฮิวได้แล้วนะครับ มีฮิวฟรีอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บกัน อ่ะลากมาตรงนี้ฮะ ไม่มาซะด้วยตามน้องเราไปเฉยฮะไปฮะไปตีก็ได้ฮะตีห่างครับแล้วไปครั้งที่สองครับผมขอเคาน์เตอร์แล้วกันนะเอาไม่หมุนอีกรอบหนึ่งเลย โอเคโอเคเขาอาจจะไม่ได้ฟาดหางเขาแค่จะหมุนมา ผมน่าจะเข้าใจผิดครับแล้วมาไหมโอ้เปิดเคาน์เตอร์เกอร์อีกแล้วฮะสายเคาน์เตอร์นี่คือต้องแบบลงโซโล่เลยฮะเอาน้องเก็บไว้บ้านเลยไม่งั้นโดนดึงอย่างเงี้ยฮะเคาน์เตอร์ยากอ่ะมาดีดีกว่าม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 า โอเคเรียบร้อยนะครับเน้นปากนะ weak point อยู่ปากนะครับ สองครับไปฮะ True Charge Slash ครับขอเต็มเต็มทีนิด ปั๊บเอ้า ไปโดนยากจริงๆหรือว่าผมควร skip ฮะบางที skip มันก็อาจจะเร็วกว่าแต่โดยรวม damage อาจจะน้อยกว่านะครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง สอง มาฮะ True Charge Slash ครับ สาม หัว ปูนเดสซอยเรียบร้อยครับได้เลือดมาฮะอ่ะโอเคหมดครับหมด phase ฮะน้องหนีแล้วฮะ แล้วก็หนีมาตรงที่อยู่กันเป็นกลุ่มฮะก็ต้องเอากระสุนขี้ครับคอยเคลียร์ทีละตัวตัวที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะเดี๋ยวเอานี่ก่อนกระโดดจิ้มฮะ ทักทายทักทาย แล้วก็เข้าสู่ True Charge Slash ปั๊บ ชาร์จไม่เต็มครับข้างหลังมันมาเลยฮะต้องรีบตีเดี๋ยวจะชาร์จฟรีฮะอ่ะเคลียร์ตัวไม่เกี่ยวข้องกันฮะตัวนี้ไป ตัวไหนวะ มีตัวเดียวโอเคจัดเลยฮะจัดได้เลยไปไหนแล้วก่อนเฮ้ย ไปอยู่กับแมวอีกแล้วหาจังหวะฮะพยายามจะเน้นตี weak point อยู่ครับแต่มันไม่ได้หางก็ตัดไม่ได้เกะกะเหลือเกินอ่ะสองครับ True Charge Slash โตเข้าไป หัวแตกเรียบร้อยครับทำบล็อกหัวได้แล้วฮะเอาใหม่ฮะสองครับแล้วก็เข้าสู่ True Charge Slash ใหม่ฮะไปเออไปแล้วตีไม่โดนฮะ ผมเปิดเคาน์เตอร์บ้างดีกว่าเคาน์เตอร์อืมไม่มาตรงนี้ไปตีน้องซะอย่างนั้นเลยนะฮะไล่ตามกันอีกแล้วครับ มาหาเองฮะเดี๋ยวบล็อกก่อนครับ มีขาไปและขากลับพร้อมครบเรียบร้อย <laughs> อ่ะอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง Full Charge Slash ครับ ไป อีกทีเรียบร้อยครับสองสองเจ็ดฮะไม่โดน weak point เท่าไหร่แล้วถอยไปนู่นแล้วนะฮะเราเคาน์เตอร์ครับ Full Destroy พอดีฮะเข้านี่เลยครับ ต้องชาร์จสองชาร์จสองอีกทีเรียบร้อยกระเด็นฮะผม <laughs> โอเคฮะตามผลงานครับ ป้าบ สองโอเคชาร์จทูไม่ทันไปแล้วครับจะตายเลยฮะหัวกะโหลกขึ้นแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจับนะตัวนี้ไม่เกี่ยวไปดีกว่าหนีดีกว่า แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอกำลังจะหลับเราจะไปวางกับดัก ใช้อะไรเปิดก่อนก็ได้ฮะเอา Sand Bomb เปิดก่อนก็ได้หรือว่าวางกับดักก่อนก็ได้ฮะแล้วแต่สะดวกเลยขี้เกียจตีแล้วไปลงหลุมไป โอเคฮะประมาณนี้ฮะสำหรับเซตนี้ก็ขนาดบวกมาเต็มแล้วนะครับยังโดนแรงอ่ะคือตัวนี้มันตัว high rank นะครับมันก็เลยแบบโดนแรงหน่อยแต่ข้อดีก็คือเวลาปิดแผลเนี่ยได้เลือดคืนมานะครับก็ช่วยได้พอสมควรนะครับบางทีเราขี้เกียจเติมเลือดอ่ะเปลืองยาก็ตีปิดแผลเอาก็ได้ครับส่วน cri ฮะก็ cri บ้างไม่ cri บ้าง maximum ไหมมันอาจจะบางทีไม่ได้ทำงานนะครับเนื่องจากว่า stamina ผมลดไปก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับถ้ามี Constitution ก็จะดีอ่ะสำหรับด่านนี้นะครับก็มาหาตั๋วเนี่ยฮะเอาไปทำชุดแฟชั่นนะครับรู้สึกจะใช้สองใบมั้งก็มาตีสองทีนะฮะรอบหนึ่งก็ประมาณสิบนาทีมากับเพื่อนอาจจะเร็วกว่าหรือว่าถ้าแรงสูงก็ห้านาทีก็น่าจบแล้วมั้งหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ฮะผมไปเปลี่ยนสีชุดแฟร์มาแล้วก็ไม่ได้ใส่ชุดแฟร์มันก็เลยสีดำๆหน่อย <laughs> ตัวผู้หญิงใส่คงสวยฮะตัวผู้ชายใส่ก็อย่างเงี้ยแหละฮะอ่ะไปอีกตัวดีกว่า ไก่ครับสี่ดาวเหมือนกันนะตัวตัว high rank ครับตัวนี้เนี่ยมันมีหางตีเป็นไฟใช่ไหมก็น่าจะใช้ไฟสู้ไว้ได้ซึ่งสามารถตัดหางได้ด้วยนะครับ weak point อยู่ที่คอและก็หัวสามารถเบรกได้นะใช้มังกรตีได้ฮะดาบที่เราทำมาฮะดาบของ Arkveld แต่เขาแนะนำให้ใช้น้ำครับขี้เกียจทำก็ไปมังกรดีกว่าอ่ะผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตีไก่กันดีกว่า โอเคครับถึงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว Sonic Attack เปิดเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้เราจะเสียค่าความคมเร็วกว่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวลองสังเกตดูว่าค่าความคมของเราเนี่ยมันจะลดไปเร็วแค่ไหนอ่ะ skip ไปครับผมไป True Charge เลยแล้วกันฮะบาดหัว หัวหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้เคาน์เตอร์อ่ะกดช้าไปหน่อยไม่ได้เคาน์เตอร์นะครับเข้าสู่นี่เลยฮะชาร์จหนึ่ง ชาร์จสองครับและ True Charge Slash ฮะ แดงเรียบร้อยกิ้งเรียบร้อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเคาน์เตอร์ฮะเคาน์เตอร์ปุ๊บ อึ๊บอ้าวไม่ตีแล้ว ปล่อยเร็วไปสินะอ่ะเอาใหม่เขา เขาไม่ตีเอาหางฟาดงี้โอเคใส่ผ้าคลุมดีกว่าผมไม่ไหวแล้วโดนขัดจังหวะตลอดเลยครับอ่ะน้องโกรธพอดีฮะตาแดงเล่นเล่นหางก่อนฮะหางตีได้ก็ตีหางครับกลิ้งออกมาฮะอ่ะลืมตัวเราใส่ผ้าคลุม สายผ้าคลุมนี้ต้องซัดเลยฮะไม่ต้องหนีครับรอมานานแล้วฮะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ครับไปดึง follow เสร็จครับ strong wide slash ครับแล้วไปที่ two charge slash ได้นะครับไป two charge slash ปึ๊บเอาหางเลยหางแตกเรียบร้อยครับแต่ยังไม่ขาดนะฮะผม skip มาสองก่อนฮะแล้วก็เดี๋ยวไป two ใหม่ two charge slash หนึ่ง สองไม่โดนโดนถากเองผ้าคลุมยังไม่หมดฮะเล่นต่อได้ครับ สองและก็สามฮะ two charge slash ไปไหนแล้ว โอ้เสียดายการชาร์จผ้าคลุมจะหมดเลยฮะอีกนิดเดียวโอเคฮะจังหวะนี้เดี๋ยวขัดดาบก่อนแล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าดาบแป๊บแป๊บเหลืองเลยครับได้โอกาสน้องถ่วงเวลาไว้ให้พอดีกับเดี๋ยวเราฮิวหรือว่าไม่ได้ฮิวเรียบร้อยครับกลิ้งไปก่อน <laughs> โอเคครับบล็อกไม่มีไฟป่ะน้องฮิวให้สวยครับเคาน์เตอร์เขาไม่โดนก็ชาร์จฟาดเลยแล้วกันครับหนึ่งตีมาใช่ไหมกระแทกพุ่งฮะสวนไปอันนี้สามเลยครับไปโอ้ยช้าไปหน่อย ช้าไปนิดนึงช้าไปนิดนึงมัวแต่หันกล้องแต่เห็นแผลที่ขาเลยฮะเดี๋ยวไปปิดงานครับอ่ะเอาหางก่อนหางจะขาดไม่ขาดนี่บล็อกไปก่อนแล้วก็เข้าสู่หนึ่ง สองครับถ้าไม่ดีกลิ้งออกมาก่อนครับเคาน์เตอร์ได้ไหมเคาน์เตอร์เขาไม่ตีเขาไม่ตีก็ตีเอง <laughs> หนึ่ง โอเคกลิ้งไกลเดี๋ยวเข้าไปฮะกระแทกแล้วก็ สองครับเข้าสู่ two charge slash ครับแดงปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย Wound Destroy ไปแล้วนะครับผม skip ไปฮะแล้วก็ชาร์จอ่ะเขาจะหนีแล้วเรียบร้อยครับหางขาดแล้วโอเคขอทีหนึ่ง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  ไม่ทันนะครับโอเคแล่หางเดือ นอนปะ มันยังไม่หัวกะโหลกขึ้นเนี่ยขอไป sneak ได้ไหมฮะ sneak โอ้ sneak ได้แค่ครั้งเดียว <laughs> โอเคฮะแผลที่เท้าครับเก็บดีกว่าปิดแผลเอา เอาใหม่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 เมื่อกี้มันคงไม่ตรงครับมีที่ปากฮะเอาที่ปากก็ได้ปิดแผลไปฮะแล้วกดผิด <laughs> กดบล็อกเฉยเลยโอ้โหเสียเสียจังหวะ two charge ไปเลยฮะ ได้ไหมฮะ two charge ขึ้นมาโอ้เรียบร้อยกลิ้งผ้าคลุม cooldown ยังไม่เสร็จครับมา เขา เตอร์เคาน์เตอร์แล้วนี้ชาร์จปกติฮะชาร์จปกตินะครับไปสองครับสองไม่ชาร์จเยอะไปสามฮะชาร์จเต็มเต็ม อืม เอออันที่สองปะวะ ยังไม่แดงกดปล่อยก่อนนะครับแม่เสียดายแผลครับปิดแผลฮะปิดแผลไม่โดนครับอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยฟาดเลยแล้วกันฟาดเลยแล้วกันฟาดปิดเอานะฮะ และ two charge slash two เอ้าครั้งที่สองไม่โดนฮะอย่างแรงเลยเมื่อกี้มีสีแดงขึ้นตอนตีสุดท้ายฮะมันแรงมาก เข้าปะบล็อกก่อน อ๋อมาหมุนตัวโชว์ฮะ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ follow ไปครับ Strong Wild Slash ฮะแล้วก็ True Charge Slash ครับ True Charge Slash ไปอ้าว ไม่เคยจบ combo สักทีแต่ตีก็แรงอยู่นะฮะตีแรงอยู่แค่ combo ไม่จบ อ่ะเคาน์เตอร์อีกทีฮะและก็ชาร์จตีครับโดนแน่ๆเลยโอเคครับปล่อยไม่ทันครับ ตอนนี้จับได้แล้วนะฮะแต่ไม่จับอะฆ่ามันดีกว่ามันไม่ได้สู้ยากเท่าไหร่อ่ะ True Charge Slash นะฮะ ไป ไป โหเต็มเต็มสามเก้าเจ็ดนะครับมันจังหวะวูนด้วยวูนแตกหายไปเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรากิ้งมาครับปิดแผลดีกว่าปิดแผล อ่าแล้วก็เข้าสู่ True Charge Slash ครับต้องหันหน้าอีกหนึ่ง สองครับ ผมดาบเหลืองอีกแล้วฮะนี่ผมใส่ handicraft มาแล้วฮะก็คือเพิ่ม max ของ sharpness ขึ้นมานะครับนิดหนึ่ง อ่ะ True Charge Slash ครับไปเรียบร้อยฮะ
Done, Hunter. Glad you're
ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเซตนี้นะครับมีติด cri บ้างจริงๆดาบมันถูกลด cri ไปแต่ก็คือเราตีแผลก็มีโอกาสได้ cri maximum ไหมก็มี cri นะครับทำให้มันหักล้างกันก็เวลาตีมีโอกาสติด cri ที่เข้าขึ้นมาแล้วพอเราปิดแผลได้เราก็ได้ฮิวขึ้นมานะครับก็ช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องเปลืองยามากมายเดี๋ยวแมวก็ฮิวให้ผมไม่ค่อยได้กดฮิวเท่าไหร่เลยนอกจากว่าแมวฮิวให้แล้วอะมันไม่ไหวจริงๆเลือดเหลือมากกว่าครึ่งหลอดแล้วอะไรเงี้ยก็กดฮิวสักหน่อยนะครับ สำหรับกิจกรรมตีไก่ตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้มาฟาร์มชีสนะครับหลักๆคือเราจะหาชีสเลยซึ่งเอาไว้ทำอาหารแล้วผมได้ wild seed oil มาด้วยครับก็วัตถุดิบทำอาหารเช่นกันนะครับเป็นส่วนผสมที่สามมั้งก็เข้ามาฟาร์มกันได้นี่ฮะตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมอยู่ถึงวันที่สิบเก้ามีนาคมนะครับสำหรับสัปดาห์แรกนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์ที่สองก็จะเริ่มวันที่สิบสองนะครับเร็วๆนี้นี่เองก็น่าจะเริ่มทำคอนเทนต์ทันถึงปัจจุบันแล้วแหละเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะจบ เอช อาร์ ร้อยไปแล้ว <laughs> คงจะตามไม่ทันนะ เอช อาร์ ตอนนี้ผมอยู่ที่ยี่สิบกว่าๆเองฮะเดี๋ยวเราทำชุดที่สามต่อในเร็วๆนี้ดีครับหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามผลงานกันไว้ด้วยดีครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ